ขันติอย่างอื่น แม้จะรุนแรงสูงสุดเพียงไรก็ยังไม่ใช่ของพวกเรา เราอ่านชาดก เช่นขันติวาทีชาดกเป็นต้น ซึ่งพระฤาษีองค์หนึ่งอดทน ให้พระราชาองค์หนึ่งตัดหูตัดจมูก เข้ามาตามลำดับกระทั่งตัดมือตัดเท้า ท่านก็ยังอดทนได้ แต่ว่าอย่างนี้ยังจะไม่เป็นอธิวาสนขันติ คือการทนต่อการบีบคั้นของกิเลส เพราะเป็นการทนทางกาย ไปเสียเป็นส่วนมาก เราจะต้องอดทนต่อการบีบคั้นของกิเลสซึ่งเป็นของละเอียด ในทางจิตทางใจโดยตรง ให้ยิ่งขึ้นไปอีก แม้ว่าจะมีการอดทนในทางร่างกาย เป็นรากฐาน ก็ต้องมีความอดทน ในทางจิต ในทางวิญญาณ เป็นยอด คือเป็นยอดสูงสุดนั่นเอง แล้วก็ต้องเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นลำตัวอยู่ด้วยตลอดเวลา นั้นขอได้โปรดสนใจในเรื่องการอดทนต่อความบีบคั้นของกิเลสนี้เป็น ส่วนใหญ่
เราจะนั่ง อยู่กลางน้ำค้างกี่ชั่วโมงก็ได้กลางแดดกี่ชั่วโมงก็ได้ ไม่เท่าไรความอดทนจะให้ผลเป็นการทนได้ เป็นสิ่งต่อต้านหรือ immunity ที่จะป้องกันการเป็นหวัดการเป็นอะไรทุกอย่าง มาตามลำดับ กระทั่งทนต่ออุปสรรค ที่จะเกิดขึ้นแก่การที่เราจะต้องนั่งสมาธินานๆให้ได้ เหล่านี้เป็นตัวอย่าง ที่ดี ที่จะแสดงให้เห็นว่าความจำเป็นที่จะต้องมีอธิวาสนขันตินั้นเป็นอย่างไร ขอได้ทำความเข้าใจ เป็นประจำวัน ในขั้นตระเตรียม ในเบื้องต้นแห่งวันในลักษณะเช่นนี้ กันทุกๆวัน ก็จะหมดเวลา ขอได้โปรด สนใจ ให้เพียงพอ และให้สำเร็จประโยชน์ด้วย เราเริ่มกันมา ด้วย ความอดทน ตั้งแต่ นาทีแรกหรือชั่วโมงแรก แล้ว ก็ขอให้ สืบต่อไป จนถึงนาทีสุดท้าย หรือชั่วโมงสุดท้าย ถ้าหากว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ ในอันดับสูงสุด เราก็ต้อง ประสบความสำเร็จในอันดับกลางหรืออันดับต้น แต่ก็มากพอที่จะใช้ความอดทนนี้เป็นเครื่องบูชาคุณของสมเด็จพระบรมศาสดาด้วยปฏิปัติบูชาเป็นแน่นอน นี่คือเรื่อง ขันติ เป็น เครื่องสักการะบูชาคุณของสมเด็จพระบรมศาสดา เป็นกำไรพิเศษ ก่อน แต่ที่เราจะใช้จริงก็คือ ทำความสำเร็จ แก่แนวปฏิบัติกรรมฐานภาวนาของเรานั่นเอง นี่ก็เป็นอันว่าการทำความเข้าใจ ข้อหนึ่งในตอนเช้านี้ ก็เสร็จสิ้นไปแล้ว ทีนี้เราก็มานึกถึงเรื่องทำวัดเช้าต่อไปอีก ดังที่ได้ มีมติต้องกันว่า จะกระทำให้เป็นไป ตรงตามกำหนดการ และขยับขยายให้ยิ่งขึ้นไปอีก จนเป็นของสูง เหมาะแก่นักศึกษานักปฏิบัติกรรมฐานภาวนา เหมือนกับที่ว่าเราจะใช้การทำวัดนี้เป็นการไปเฝ้าพระบรมศาสดา ทุกเช้าทุกเย็น โอกาสแห่งเวลาเช้าก็มาถึงแล้วเราก็ไปเฝ้าพระศาสดา ด้วยการทำวัดที่ถูกต้องตามสปิริตของมัน คือด้วยจิตใจ ที่สละสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในจิตใจกายวาจา ให้มีเนื้อมีตัวอันสะอาดสมควรแก่การไปเฝ้าสมเด็จพระบรมศาสดา ในลักษณะที่จะไม่ถูกพระองค์ทรงไล่ให้กลับ และเราก็มีสติสังวรในการกระทำนี้ให้เป็นส่วนศีล มีจิตตั้งมั่นในสิ่งที่กำลังกระทำนั้นให้เป็นส่วนสมาธิ และให้ได้รู้รสของสิ่งนี้ด้วยจิตด้วยใจ มีสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วถึง แม้ในพระคุณ ของพระองค์ นี่ก็เป็นปัญญาในส่วนปัญญาสิกขา เพราะเราก็จะเป็นการได้กระทำ สิ่งที่ควรกระทำเป็นประจำวัน คืออาบน้ำชำระล้างในส่วนจิตใจ ไม่มีโทษ เหลืออยู่ ที่เนื้อที่ตัว นั้นขอเราสำรวมสติสัมปชัญญะ ความอดกลั้นอดทนและธรรมะอื่นๆทุกอย่างทุกประการ เพื่อการทำวัดของเราเลื่อนฐานะหรือยกระดับขึ้นมาเหมาะสมแก่นักศึกษา และผู้ที่จะปฏิบัติในกรรมฐานภาวนา มีความเหมาะสม เพียบพร้อม ที่จะนำพระธรรมของสมเด็จพระบรมศาสดา ไปกระทำให้เป็นแสงสว่างทั่วโลก ด้วยกันจง ทุกๆองค์เถิด